สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้จะพามาเบิ่งเมนูซุปหน่อไม้มะระเนาะครับ เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ ต้านไวรัสเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ นี่บ่ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ วิธีเฮ็ดต่างๆครับ มาเบิ่งกันเลยครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งเด้อครับ บัดนี้แซ่บคักแซ่บแน่ แค่ในรูปนี่พี่น้องเห็นก็คิดว่าแซ่บแล้วครับ แต่ว่าของจริงเนี่ยแซ่บกว่านี้ครับ แซ่บอีหลีครับ สุดจะบรรยายครับ เมนูนี้ก็เขาเอิ้นว่าซุปหน่อไม้มะระเนาะครับ กินแซ่บแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เห็นบ่ครับ แซ่บคัก การันตีเลยครับพี่น้อง ก็ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะครับ เห็นบ่ครับ แซ่บครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากแชร์ ฝากไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ก็คอยติดตามคลิปต่อไปเด้อครับ เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ แซ่บแซ่บแซ่บครับ บอกได้คำเดียวครับ ขอบคุณครับ